สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ บรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนายามเช้าๆแสงแรกของมื้อครับวันนี้ เบิ่งทรงแล้วก็สิแดดครับที่สวยมานี่ ปลามันคือเก่าครับ บรรยากาศยามเช้าๆย่างเล่นสวน สูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ สดชื่นครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมีโอกาสได้เลยมากลับมาเล่นบ้าน ในมาสูดอากาศบริสุทธิ์ สดชื่น สูดได้เต็มปอด หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ ปลูกมัน มันสำปะหลัง กู้มันขึ้นแล้วก็ปลูกข้าวต่อบัดนี้ แต่อนาคตข้างหน้าไอ้ฝั่ง ฝั่งที่ปลูกมันอยู่ฝั่งพู้นฝั่งปลูกมันฝั่งพู้น ว่าสิลง ตะไคร้ ว่าสิเฮ็ดสวนตะไคร้แทนบัดนี้ มันก็เฮ็ดเป็นบางส่วน ฝั่งนี้ก็ป่ากล้วย ป่ากล้วย กล้วยชุดนี้สิปลูกไว้ ตัดใบขายเนาะ บ่ค่อยได้เน้นขายหน่วยมัน ส่วนมากสิขายใบ ขายง่าย ขายดี เก็บขายบ่ทันเลย พ่อค้าแม่ค้ารอซื้อหลาย พื้นที่นา ปรับเปลี่ยนมาปลูกมัน ปลูก พืชผัก การเกษตร ปลูกผสมผสาน ปลูกทั่วทีปครับ ปลูกอิหยังก็ปลูก ตามที่เราอยากได้ ตามที่เราอยากกิน ในป่าบักกล้วยนั่นบ่แม่นว่าแต่มีบ่แม่นว่ามีแต่บักกล้วยเดะ มีหมดทุกอย่าง ตะไคร้ ใบบักกูด ข่า พริกเพิก เครื่องครัวนี่คือครบ ต้มเป็ดต้มไก่นี่ต้มปลานี่ย่างเข้าสวนนี่คือเครื่องปรุงนี่บ่ต้องหาเลย ง่ายเลย บ่ต้องเข้าตลาด ต้นบักม่วง บักม่วงนี่ซื้อมาเมื่อวาน ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว เหลือไอ้ เหลือไม้ค้ำ ไม้ค้ำบ่ทันได้ตัด ว่ามันค้ำก่อน เช้านี้ก็สิไปตัดไม้มาค้ำไว้กันมันล้ม บักม่วง น้ำดอกไม้ ซื้อมาสิบแปดต้นมื้อวาน งามอยู่ต้นใหญ่อยู่